สมบัติอะมอมไม่ได้ผลเลย
สวัสดีครับ
<laughs> สองคืนแล้วมอมมอม
เฮ็ดงานมื้อแรกมื้อนี้ สร้างเหล็ก ครับเฮ็ดทางด่วน นี่หน้างานครับ มื้อเช้าไปอบรมมา ยาวสี่ สี่กิโลเก้าร้อยเมตรซั้น พู้นทางพู้นเป็นอุโมงค์ หัวก็เฮ็ดได้น้อยเดียว ประมาณสัก บ่พอร้อยเมตรสองร้อยเมตรดอกมั้ง อันนี้เป็นชั่วโมงพักเบรกอันนี้รุ่นพี่
โอ้ยรุ่นพี่ดอกว่าอายุหน่อยๆนึง
รุ่นพี่ ว่ะครับนี่รุ่นพี่เพิ่นมาคนคนเกาหลีพู้น
เดี๋ยวผมเอา กินชามได้ไหม
ครับ มื้อนี้รับภารกิจ
บ่รู้แล้ว
ฮะจะมาถึงแล้วนะ
กวาดขยะ บ่แม่นกวาดขยะทำความสะอาดพื้นที่ครับเดี๋ยวสิปลูกเหล็กกัน ฝั่งนี้เฮ็ดแล้วแล้ว ฝั่งนี้เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้ว อันนี้เทปูนไปแล้วเพิ่นพรมน้ำมื้อเช้านี่ มีผ้าคลุมนำครับ ฝั่งพู้นกำลังปรับดินอยู่ ยาวไปพู้นแล้วครับ สี่กิโลเก้าร้อยเมตรซั้นก็สิโดนอยู่ดอก ครับ หม้องนี้
สองพันสองพันยี่สิบเอ็ด
สองพันยี่สิบเอ็ดบ่ครับที่แล้ว
แล้ว
สองพันยี่สิบเอ็ดว่าซั้นว่าอันนี้สองพันสิบเจ็ดก็ สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดสี่ปีซั้น
สี่ปี
บ่รู้สิได้อยู่ครบแท็กบ่สี่ปีสิบเดือนหม้องนี้ ครับทางพู้นก็สิระเบิดปากถ้ำแต่ว่าคนละทีมงานกัน อันนี้พี่เขามาก่อนมาก่อนเดือนหนึ่งบ่ครับ
ครับยังไม่ถึงเดือนเลยครับ
ยังไม่ถึงเดือนเมื่อยบ่ครับเมื่อยบ่
เออก็
ถามมาเสือมาเสือ
สบายสบายครับ
สบายสบายซั้น
ว่าไง
เบากว่าโรงงานอีก
เบากว่างานโรงงานเนาะ
เอา
ครับ
ครับ
เอามาเสือเมียไว้โอ้
อันนี้ เป็น
เมีย
งานเหล็ก ครับเป็นงานกับคนเกาหลี
พูดไปสัมภาษณ์เกาหลีพุ่นนะ
ครับชั่วโมงนี้เอ่อ เป็นชั่วโมงพักเบรกว่าซั้นว่าเฮ็ดงาน สองชั่วโมงบ่เพิ่นให้พักสิบห้านาทีมั้ง สูบยาซั้น เราบ่สูบยาเราก็ถ่ายวิดีโอไปครับ เด้อ ผู้ใดบ่ทันมา ช่างเหล็กอะ เขาให้เฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวรุ่นพี่เขากำลังไอ้ mark mark เส้น เดี๋ยวก็สิวางเหล็กกันครับผม
นี่เหมือนกันมาพร้อมกันไม่ถึงเดือนเลยสี่สิบเหมือนกัน สี่สิบ